โดยส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ไว้ถ้าไว้ใจแล้วนะคะจะไว้ใจเลยเชื่อใจเลยแล้วก็เป็นคนไม่ขี้หึงแต่ปรากฏว่าความรักของเก๋เนี่ยค่อนข้างจะแบบตรงข้ามมากเลยอยากไปเจอผู้ชายขี้หึงจริงค่ะ
ขี้หึงนี่ขี้หึงขนาดไหน
โหคือเช็คโทรศัพท์แบบสุดๆครั้งแรก
ตั้งแต่ในยุคนู้นน่ะนะ
ยุคนู้นเลยค่ะ
ยุคนู้นโทรศัพท์มันยังไม่ได้ทำอะไรได้เยอะมากว่ะ
ไม่เลยเช็คโทรศัพท์ดู
ว่าโทรหาใครใครโทรเข้าโทรออก
ดู recent ดู recent call
อ๋อรีพูดตายแล้วไม่ดีคำนี้นานมาก
แล้วถ้าชื่อ
recent call ต้องเป็นยุคอาเก่ามากถึงจะมีคำนี้
ถ้าเบอร์ไหนที่ไม่ขึ้นชื่อแสดงว่าไม่ได้เพื่อนเราแล้วโทรมาได้ยังไง ก็จะโทรกลับไปเนี่ยค่ะทุกวันนี้เก๋ถ้าสมมตินะคะเก๋ใส่ชุดอย่างเงี้ยตายแน่นอนคือไม่ใช่ใส่ใส่แขนกุดใส่เดี่ยวก็อกไม่ต้องพูดถึง
อืม
แต่งหน้าทำผมทาปากแดงเล็บยาวส้นสูงส้นเข็ม
คือแต่งหน้าทาปากได้แต่ว่าไม่รู้เป็นอะไรกันตอนนั้นนะคะไม่รู้เป็นอะไรกับสีแดงคือเขาไม่ชอบทาให้เก๋ทาปากสีแดงเขารู้สึกว่ามันคือการเย้ายวนและเซ็กซี่
อืม
แล้วก็ ไม่ชอบให้ใส่กระโปรงสั้นกระโปรงผ่าก็ไม่ได้แล้วก็รองเท้าส้นสูงโทษนะคะรองเท้าส้นสูงที่เปิดเห็นนิ้วเท้าแบบนี้เขาบอกเป็นรองเท้าที่โปมาก
เฮ้ย
นี่รองเท้าที่ควันนิ้วแบบของพี่อ้อยค่ะ
อย่างก็ไม่ได้
พี่อ้อยเท้าพี่โปมาก
อันเนี้ย
ตายละ
คือโทษนะคะยิ่งรองเท้าที่เป็นพันข้อเท้าแบบเนี้ยเขาจะรู้สึกว่ามันเป็นรองเท้าเซ็กซี่
จะดูเซ็กซี่
เซ็กซี่
อ่ายิ่งคบกันไปยกกันมาเนี่ยเก๋ก็จะใส่ชุดแบบอีกอีกนิดเดียวก็จะเข้าข่ายเป็นแบบ
แม่ชี
นุ่งนุ่งขาวห่มขาวแล้ว
เดี๋ยวนะแล้วตอนเริ่มต้นน่ะไปคบกันได้ยังไงระเบียบเยอะขนาดนี้
ก็คือแบบเหมือนเป็นเป็นรุ่นพี่อะนะคะที่ที่มหาวิทยาลัยอย่างเงี้ย
แต่ว่าเราก็เป็นคนที่แต่งตัวอยู่แล้วมะ
เก๋ก็งงก็คือใช่เราแต่งตัวอยู่แล้ว
แปลว่าเขาชอบเราแบบนี้แต่พอคบกันห้ามเป็นแบบนี้เหรอ
ใช่
ตอนนั้นรู้สึกว่าอึดอัดหรือเฮ้ยเป็นแฟนกันก็อย่างนี้แหละ
เอาจริงๆนะคะพี่อ้อยไม่รู้สึกอะไรเพราะว่า
ค่ะ
สารภาพเลยเหมือนกับพอมันเป็นความรักครั้งแรกเนี่ยมันก็จะแบบมีความสุขอยากจะทำให้อยากจะประคองให้ดีที่สุดอยากจะเข้าใจ
อืม ค่ะ
ก็เลยมีการเปลี่ยนแล้วเขาเองเนี่ยก็เปลี่ยนหลายๆอย่างให้เรามันก็เลยเหมือนกับแลกกันโดยที่ไม่รู้สึก แต่พอนานๆวันเข้าเนี่ยด้วยความที่ตอนนั้นจังหวะที่เก๋เพิ่งเข้าวงการบันเทิงเต็มตัวด้วยอะไรเงี้ยก็แบบมาทำงานเขามาทำมามาดูเบื้องหลังการถ่ายแฟชั่นเก๋เขาก็แบบไม่พอใจ กลับไปก็ทะเลาะกันอะไรเงี้ยว่าแบบ
อืม ค่ะ
ไม่ถ่ายได้ไหมยกเลิกรูปอันนั้นไม่เอาได้ไหมบอกเอาถ่ายไปแล้วไม่เอาไม่ได้นะมันต้องลงหนังสือแล้วอะไรเงี้ยมันก็แบบก็เลยมีปัญหาอย่างเงี้ยค่ะเลยค่ะ
นอกเหนือไปจากเรื่องแบบเสื้อผ้าหน้าผมแล้วมีอะไรอีกบ้างที่ทำให้ที่เขาแบบตั้งกฎกติกา
ก็จะมีเรื่องการขับรถยนต์
อืม
เออแต่แฟนเก๋เป็นอย่างนี้จริงๆนะช่วงแรกค่ะสองสองคนสามคนแรกคือรถยนต์เนี่ยตลกมากรถยนต์เก๋เนี่ยเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนฟิล์มบ่อยมากคือคุณพ่อคุณแม่เก๋นะคะเขาบอกว่าเนี่ยรถเนี่ยติดฟิล์มกลางๆก็พอเพราะว่าให้แค่กันแสงกันแดดให้เห็นลางๆแต่ว่าอย่ามืดหมดอันตราย
ค่ะ อืม
อ่ะ พี่เขาบอกว่าไม่ดีเป็นผู้หญิงขับรถถ้าเกิดเอาฟิล์มมืดไปเกิดใครเข้ามาทำอะไรในรถเราไม่เห็นทำไงอ่ะลอกฟิล์มออกขับรถกระจกใสแฟบ
อืม
วันดีคืนดีเมื่อมันมันก็จะมีข่าวมันก็คนปล้นนู่นนี่นั่นเขาก็เป็นห่วงเรา
ค่ะ
ขับรถจากบ้านเขาบางนาเพื่อมามามาหาเราที่บ้านปิ่นเกล้าแล้วขับรถตามกันไปสองคันไปมหาวิทยาลัยก็คือตอนไหนที่มีเสกเย็น
คือเขามาเขามาขับตามเพื่อที่จะคุ้มครองเนี่ย
ใช่คอยดูแลให้
อืม
ตอนนั้นคือกระจกใส
ใช่อันนั้นยุคอันนั้นยุคแรกนะคะพอความรัก
เดี๋ยวใครจะมา
ค่ะ
ครั้งแรกเฟลไปคอนไม่ได้ ถัดมาอีกขั้นหนึ่ง ฟิล์มมืดตื่นเลยจ้ะมืดสนิทมืดจนข้ามว่าเก๋ขับเองยังมองไม่เห็นกลางคืน
โอ้โห
คือมืดไปเลยปลอดภัยมืดไปเลยเป็นห่วงมืดไปเลย
ไม่อยากให้ใครเห็นว่าเป็นชลดา
ใช่ไม่อยากให้รู้เป็นผู้หญิงนั่งรถคนเดียว
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็แล้วแต่คนจะมอง
ขับรถเปิดกระจกบนทางด่วนแล้วคุยโทรศัพท์อยู่วางไว้จ่ายเงินมีเสียงผู้ชายเก็บเงินนั่นใครอ่ะเก๋ก็จะคนเก็บเงินบนทางด่วนอ้าวทำไมเสียงดังชัดจังเลยเหมือนนั่งในรถเลยคือต้องมีเหตุผลทุกอย่างเก๋ก็ไม่รู้ว่าเก๋สวยอะไรขนาดนั้นให้พี่เขาต้องหึงขนาดนั้นน่ะก็จะแบบ
อืม แต่ ในบรรดาการห้ามของแต่ละคนนะคะพี่จะสงสัยตอนที่เราบอกอ่ะก็ได้เดี๋ยวฉันทำแบบนั้นให้ซึ่งในตอนนั้นเองเราก็รู้สึกว่าเราทำได้
เขาทำได้คือเขาคือทุกคนขอแบบน่ารักอะค่ะเขาแบบเขาก็จะแบบผมรักคุณนะ
ค่ะ
เป็นห่วงนะ
เรารักเธอนะพี่รักน้องนะอะไรเงี้ยพี่เป็นห่วงน้องนะอะไรเงี้ยทำให้พี่สบายใจได้ไหมอะไรมันจะเป็นคำพูดที่น่ารักอะค่ะคือมันจะเป็นคำพูดที่ดีๆคือเก๋เนี่ยเป็นคนถ้าพูดดีๆเนี่ยจะทำให้
ค่ะ